สวัสดีครับ ท่านผู้ชมรายการแรงงานสัมพันธ์นิวกลับมาพบกันอีกเช่นเคย เป็นประจำทุกๆสัปดาห์นะครับ ช่วงนี้เข้าฤดูฝนแล้ว แถมโรคโควิดก็กลับมาแพร่ระบาด ท่านผู้ชมอย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ และในสัปดาห์นี้จะมีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจไปรับชมเลยครับผม
วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์และเจ้าหน้าที่เข้าร่วมประชุมกับคณะกรรมาธิการการแรงงาน วุฒิสภา เพื่อให้ข้อมูล ข้อคิดเห็น แนวทางการดำเนินการเกี่ยวกับกรณีสภาองค์การลูกจ้างแห่งประเทศไทย ขอให้แก้ไขปัญหาการเลือกตั้งคณะกรรมการไตรภาคีที่ไม่เป็นธรรม โดยมีนายวิรัต รักพันธ์ ประธานคณะกรรมาธิการการแรงงาน วุฒิสภา เป็นประธานการประชุม ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ มอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มงานทะเบียนกลาง เข้าร่วมประชุมหารือแนวทางการดำเนินกิจกรรม การขับเคลื่อนภารกิจขององค์กรในการคุ้มครองสิทธิแรงงาน ในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ผู้บริหารกระทรวงแรงงาน ผู้บริหารกรม และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม วันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักแรงงานสัมพันธ์ มอบหมายเจ้าหน้าที่กลุ่มงานประนอมข้อพิพาทแรงงานและข้อขัดแย้ง และกลุ่มงานทะเบียนกลาง ดำเนินการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของที่ปรึกษาด้านแรงงานสัมพันธ์ และแนวทางการปรับปรุงสภาพการจ้าง และการเจรจาต่อรองบนพื้นฐานของการแรงงานสัมพันธ์ที่ดี ให้กับผู้แทนสถานประกอบกิจการจำนวน สิบสาม แห่ง ณ โรงแรมเดอะเบเกอรี่ ประตูน้ำกรุงเทพมหานคร ต่อมาในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์และผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านแรงงานสัมพันธ์ เข้าร่วมการประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายที่สำคัญของกรม รวมถึงรับฟังปัญหาอุปสรรคจากการทำงาน โดยมีอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานการประชุม และในวันเดียวกัน ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ มอบหมายให้เจ้าหน้าที่กลุ่มงานส่งเสริมแรงงานสัมพันธ์ กลุ่มงานประนอมข้อพิพาทแรงงานและข้อขัดแย้ง เข้าส่งเสริมแรงงานสัมพันธ์เชิงรุก และติดตามการปฏิบัติตามข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้าง ณ สถานประกอบกิจการที่ตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบัง จำนวน สอง แห่ง และมากันที่ข่าวสุดท้ายนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ มอบหมายให้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านแรงงานสัมพันธ์ เข้าร่วมการประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาสภาพการจ้างของรัฐวิสาหกิจ ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานการประชุม
ท่านผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารด้านแรงงานสัมพันธ์ได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ